ค่ะเรามาต่อกันจากวิดีโอคราวที่แล้วนะคะ ที่เราสามารถหาเวลาทั้งหมดที่ลูกบอลเคลื่อนที่ในอากาศ หลังจากนั้นเราหาการกระจัดในแนวแกน x แกน y แล้วก็หาการกระจัดลัพธ์ทั้งหมดมาเรียบร้อยแล้วสำหรับวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาหาความเร็วตอนที่ลูกบอลกระทบกับพื้นนะคะ ซึ่งปกติแล้วความเร็วแนวแกน ราบหรือแนวแกน x เนี่ยมีค่าคงที่ตลอดนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ต้องหาก็ได้แก่ 30 cos 80 ตัวเนี้ยคงที่ตลอดการเคลื่อนที่นะคะเพราะไม่มีความเร่งในแนวแกน x เพราะฉะนั้นความเร็วที่เราต้องหานะคะว่าความเร็วปลายนะคะ สุดท้ายเมื่อบอลกระทบพื้นนี้จะมีค่าเท่าไหร่ก็คือความเร็วในแนวแกน y นะคะหรือที่เรียกว่า vertical component นะคะเพราะว่าความเร็วในแนวแกน y เนี่ยจะมีผลเนื่องจากความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงโลกหรือค่า g นั่นเอง เพราะฉะนั้น เรามาหาความเร็ว ลัพธ์อันใหม่นะคะในแนว component แบบ vertical velocity นะคะนั้นเราทราบว่า ความเร็วที่เปลี่ยนไปนะคะความเร็วที่เปลี่ยนไปในแนวแกน y เนี่ยก็ต้องเท่ากับ ความเร่งในแนวแกน y นะคะก็คือ a ในแนวแกน y ก็คือตัว g นั่นแหละนะคะคูณกับเวลาที่ลูกบอลเคลื่อนที่ได้ในอากาศทั้งหมด ซึ่งเราก็หามาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เนี่ยหามาแล้วได้ 5.67 เดี๋ยวเราก็มาแทนค่าได้ โดย delta v ในแนวแกน y นะคะหรือความเร็วที่เปลี่ยนไปก็คือความเร็วปลายนะคะ เขียนเป็น vf final velocity นะคะ ลบด้วย initial velocity ก็คือ vi นะคะ initial velocity ซึ่งตอนต้นเราก็หาได้นะคะ โดยรู้ความเร็วต้นใช่ไหมคะ ก็คือ 30 sin 80 นะคะคือ 29.54 ก็เอามาแทนค่าได้เลยนะคะ 29.54 เมตรต่อวินาที ก็ต้องเท่ากับความเร่ง ในแนวแกน y นะคะ ในที่นี้ก็คือค่า g มีทิศพุ่งลงก็ต้องใส่เครื่องหมายลบ 9.8 เมตร ต่อวินาทีกำลังสอง เวลาทั้งหมดคือ 5.67 วินาที เพราะนั้นเราก็สามารถคำนวณหรือหาความเร็วปลายนะคะ ในแนว vertical หรือแนวดิ่งได้ ก็คือตัว VF ตัวนี้ก็ย้ายข้างนะคะ เพื่อหาความเร็วปลายนะคะ ขององค์ประกอบความเร็วในแนวดิ่ง นะคะ ก็ย้ายข้างได้ VF final velocity นะคะของ vertical component ก็เท่ากับ 29.54 เมตรต่อวินาทีนะคะ จริงๆแล้วก็ลบด้วย ลบด้วยนะคะลบด้วย 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสองคูณกับเวลาคือ 5.67 วินาทีงั้นถ้าเราเขียนหน่วยไปด้วยเราก็เห็นว่าเนี่ยหน่วย วินาทีตัดกันเพราะนั้นหน่วยลัพธ์ก็คือจะเป็นเมตรต่อวินาทีหน่วยของความเร็วนั่นเองก็ใช้เครื่องคิดเลขนะคะช่วยในการกดคำนวณหาขนาดของความเร็ว ในแนวดิ่งนะความเร็วปลาย นะคะซึ่งความเร็วลัพธ์เนี่ยจะต้องประกอบด้วยองค์ประกอบความเร็วแนวดิ่งแล้วก็แนวระดับนะคะ แนวระดับไม่ต้องหาแนวแกน x คงที่เนี่ยความเร็วปลายแนวดิ่งแล้วก็หาออกมาได้ละ ก็ได้ค่าออกมาเป็น ลบ 26.03 เมตรต่อวินาทีไม่ต้องตกใจนะคะว่าทำไมออกมาเป็นเครื่องหมายลบเราบอกแล้วว่าเครื่องหมายเป็นตัวบอกทิศทางการที่ออกมาเป็นเครื่องหมายลบแปลว่า ลูกบอลมีเคลื่อนที่ในทิศลงซึ่งก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะว่าเป็นความเร็วปลายเราโยนลูกบอลเข้าขึ้นไปบนฟ้าแล้วตอนที่มันกระทบพื้นก็ต้องเป็นตอนที่มันกำลังเคลื่อนที่ลงเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้องค์ประกอบของความเร็วในแนวดิ่งนี้มีค่าติดลบ นะคะก็สามารถวาดเป็นเวกเตอร์นะคะจะได้เข้าใจง่าย แปลว่าความเร็วปลายนะคะในแนวดิ่งก็คือลบ 29.03 ก็คือมีทิศพุ่งลงนะเขียนเวกเตอร์ทิศพุ่งลง แล้วก็ความเร็วของลูกบอลในแนวระดับมีค่าคงที่ตลอดการเคลื่อนที่นะคะก็คือ 30 cos 80 นะคะก็กดขึ้นเลขทีนึงนะคะ30 cos 80 นะคะก็ได้ออกมาเป็น 5.01 นะคะ นั้นเราสามารถหาความเร็วลัพธ์ ได้นะคะจากการรวมเวกเตอร์2ตัวนี้นะคะซึ่งถ้าเราอยากหาเวกเตอร์ลัพธ์เราก็เปลี่ยนลากนะคะลากความเร็วในแนวดิ่งมาเป็นเขียนเป็นหางต่อหัวเวกเตอร์นะคะหางต่อหัวเวกเตอร์ก็ซึ่งก็ขนาดเท่าเดิมนะคะคือ 29.03 ในแนวดิ่งนั้นเวกเตอร์ลัพธ์ของเวกเตอร์2ตัวนี้ก็คือ เนี่ยค่ะเส้นหางมาหัวใช่ไหมคะหรือเส้นทแยงมุมเวกเตอร์ลัพธ์นะคะ ซึ่งเวกเตอร์ลัพธ์ตัวนี้ก็หาได้จากความสัมพันธ์ของสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะนี่คือเวกเตอร์ลัพธ์ขนาดของเวกเตอร์ลัพธ์ กำลังสองก็เท่ากับทั้งสองด้าน ของด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองหรือเขียนใหม่ก็ได้นะคะเราไม่อยากเขียนกำลังสองแล้วก็ตัดกำลังสองทิ้งเลยแล้วก็เขียนเท่ากับ square root แทน square root องค์ประกอบความเร็วในแนวแกน x ยกกำลังสองก็คือ 5.21 กำลังสองบวกองค์ประกอบในแนวแกน y ยกกำลังสองนะคะก็คือ 29.03 ทั้งหมด กำลังสองก็ใช้เครื่องคิดเลขคำนวณเห็นไหมคะถ้าเราทราบความเร็วปลายของ vx กับ vy อย่าลืมนะคะว่านี่ต้องเป็นความเร็วปลายนะคะ vx กับ vy เราก็มาหาความเร็วลัพธ์นะคะเมื่อลูกบอลกระทบพื้นได้ใช้เครื่องคิดเลขคำนวณออกมาก็ได้ความเร็วลัพธ์นะคะมีขนาดเป็น 29.49 เมตรต่อวินาที นั่นคือขนาดของความเร็วลัพธ์เมื่อลูกบอลกระทบกับพื้นนะคะ ทีนี้ลองมาดูมุมบ้างนะคะว่าลูกบอลทำมุมเท่าไหร่ เอาเทียบกับแนวระดับละกันนะคะ ปกติถ้าเราเขียนอย่างเงี้ยมุมอยู่ด้านล่างนะคะ แนวระดับมุมจะไม่ค่าออกมาเป็นติดลบนะคะ แล้วเรามาหามุมก่อน นะคะ เราทราบด้านประชิดมุมนะคะ กับด้านตรงข้ามมุม ซึ่งก็เป็นค่าของ tan theta ใช่ไหมคะวันนั้นเราหาจากค่า tan theta เท่ากับข้ามชิด ด้านตรงข้ามมุมก็คือ 29.03 ด้านประชิดมุมก็คือ 5.21 เพราะนั้นเราสามารถหาเซตาได้จาก arctan นะคะ 29.03 หารด้วย 5.21 ก็ใช้เครื่องคิดเลขกดดูนะคะ arctan นะคะ เราก็จะได้มุมนะคะ ที่เทียบกับแนวระดับนะคะ เนื่องจาก กำลังพุ่งลงนะคะ หรือเรียกว่ามุมที่ต่ำกว่าเนี่ยปกติก็เราจะใส่เครื่องหมายลบเวลาเขียนนะคะ แต่ว่ากดเครื่องเลขก็จะได้ค่ามาเป็นบวกนี่แหละ ก็คือได้ 79.8 องศานะคะ เทียบกับ แนวระดับ ซึ่งอยู่ต่ำกว่านะคะ below horizontal นะคะ คือต่ำกว่าแนวระดับนะปกติเวลาเขียนบางทีเราก็จะเขียนติดลบเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันต่ำกว่าแนวระดับ นั้นจาก 2 วิดีโอทั้งหมดนะคะ จะเห็นว่าเราก็สามารถหาทุกอย่างเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แบบ projectile ได้ ไม่ว่าจะเป็นการกระจัดลัพธ์ ความเร็วลัพธ์ มุม เมื่อลูกบอลกระทบพื้นทั้งหมด ลองไปหัดทำดูนะคะ